สวัสดีครับ อัปเดตราคาน้ำมันวันนี้ประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า กราฟน้ำมันเบนซ์ กราฟน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ราคาน้ำมันย้อนหลัง ส่วนต่างเพิ่มบวกลบมาอัปเดตราคาน้ำมันครับ สำหรับวันนี้ราคาน้ำมันนะครับ มีปตท.บางจาก ปั๊มเชล เอสโซ่ คาเท็กซ์ ไอ อาร์ พี ซี ปั๊ม พี ที ปั๊ม ซัสโก และปั๊มเพียว ซึ่งราคาน้ำมันปัจจุบันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อยู่ที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบห้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด สามสิบสี่บาทยี่สิบแปด สตางค์ แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบสามบาทสี่สิบสี่ สตางค์ แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ เบนซิน เก้าสิบห้า ราคา สี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบหก สตางค์ ในส่วนของราคาที่แอดมินแจ้งอยู่นี้จะเป็นราคาของปตท.นะครับ ดีเซล บี เจ็ด ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ดีเซล ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ สตางค์ และดีเซล บี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ดีเซลพรีเมียม สามสิบห้าบาทเก้าสิบหก สตางค์นะครับ ส่วน เอ็น จี วี สิบห้าบาทจุดห้าสิบเก้า สตางค์ ส่วนราคาปั๊มเชลนะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า จะอยู่ที่ สามสิบห้าบาทจุดสามสิบห้า สตางค์ ซึ่งราคาน้ำมันเชล เอสโซ่ คาเทคนะครับ สาม ปั๊มนี้เขาจะมีน้ำมันที่มีสูตรผสมพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้ราคานั้นเพิ่มขึ้นมาจากปั๊มทั่วไปนะครับ ท่านผู้ชมที่เคยใช้ปั๊มพวกนี้ก็จะรู้นะครับว่าน้ำมันเป็นเช่นใดนะครับ คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน ก็สามารถเปรียบเทียบราคาได้ตามตารางนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูราคาย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคม จนถึงวันนี้นะครับ ปัจจุบันได้มีการปรับขึ้นน้ำมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ต่อเนื่องกัน ซึ่งน้ำมันดีเซลพรีเมียมนะครับ ตั้งแต่วันที่ห้านะครับ มกราคมถึงวันที่เจ็ดนะครับ กุมภาพันธ์ตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบ สตางค์นะครับ บี เจ็ด นะครับ เก้าสิบ สตางค์ และดีเซล เก้าสิบ สตางค์ ดีเซล บี ยี่สิบ ปรับเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบ สตางค์ น้ำมันเบนซินปรับเพิ่มขึ้นมา สองบาทแปดสิบ สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ปรับเพิ่มขึ้นมา สองบาทแปดสิบ สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ปรับเพิ่มขึ้นมา สองจุดแปดศูนย์ สตางค์ ส่วนที่ปรับเพิ่มมากกว่าคนอื่นก็จะเป็น อี ยี่สิบ ครับ ปรับบวกถึง สามบาทยี่สิบ สตางค์นะฮะ แล้วก็ อี แปดสิบห้า ปรับเพิ่มขึ้นมา สองบาทหกสิบ สตางค์ครับ กราฟน้ำมันเบนซ์และน้ำมันดิบนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ในส่วนของเช้านี้ ในส่วนของน้ำมันเบนซ์นะครับ ช่วงเช้าก็จะเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แล้วก็น้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สำหรับเช้านี้ราคาน้ำมันนะครับ โลกก็ปรับลดลงลงมาเล็กน้อย ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าสถานการณ์น้ำมันหรือ ปัจจัยที่จะทำให้น้ำมันนั้นจะขึ้นหรือลงเป็นเช่นไร รอติดตามข่าวสารและอัปเดตที่ทาง TEWAN Channel ได้เลยครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นราคาปัจจุบันตามปั๊มต่างๆนะฮะ ซึ่งแต่ละจังหวัดอาจจะมีบวกเพิ่มนะครับ ในภาษีท้องถิ่นนะครับ อาจจะราคาไม่ได้เท่านี้นะครับ แต่ละจังหวัดอาจจะมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้เลย ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร หรือต้องการสอบถาม ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ